สวัสดีค่ะ มาดูดวงของชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องการงาน การงานเดือนนี้ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะได้ออกไป เรียกว่าออกไป พบปะลูกค้าค่ะ ได้ได้เดินทางเขาเรียกว่างาน จะจะมีเกณฑ์ที่ ได้ไปทำงานต่างสาขาหรือต่างสถานที่อะไรทำนองนี้นะคะ ในเรื่องการงานก็ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ไปได้ดีนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้อืม การเงินเดือนนี้ดูแล้วจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ เงินเก็บที่มีอยู่นะ จะถูกนำมาใช้จ่ายในเดือนนี้ แล้วก็จะมีปัญหาติดลบด้วยนะคะ เอ่อ เดือนนี้ ให้ระมัดระวังนะคะ ก็ ขอให้ประคับประคองไปได้นะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนนี้ความรักนะคะ ดูแล้วจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่อะค่ะ มีเรื่องของความรู้สึกที่น้อยเนื้อต่ำใจงอนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเดือนนี้ แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพียงแต่ว่า ต่างฝ่ายต่างอาจจะรู้สึก ไม่เข้าใจหรือว่าคิดมากอะค่ะ ทำให้วิตกกังวลไปมากเกินกว่าเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพอย่างเดียวเลยที่ที่จะเตือนนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของเราที่เราอาจจะคิดมาก คิดอะไรไปก่อนหน้าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ทำให้เรา เอ่อ รู้สึก เหมือนกับว่าคิดมากวิตกกังวลเกินไปจนจนอาจจะกลายเป็นเรื่องซึมเศร้าได้เนาะ ก็ ให้ระวังข้อนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนค่ะ จบแล้วค่ะ